สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในคลิปคลิปนี้จะเป็น อี พี ที่ สาม ข้อ Boosting Bonus Boosting Bonus เป็นแผนการจ่ายเงินปันผลทางด่วน จากการแนะนำเพื่อนให้เปลี่ยนรายจ่ายมาสร้างเป็นรายได้ โดยคุณสมบัติในการทำ Boosting Bonus นี้ คุณต้องมีสถานะเป็น เจ พี มาก่อน คุณถึงจะอัปเกรด วี ไอ พี Code ได้ Boosting Bonus ทำคุณสมบัติเพียงครั้งเดียวรับสิทธิ์ วี ไอ พี Code ตลอดชีพ รับปันผลจากการแนะนำได้สูงถึง ห้า Generation โดยการรับปันผลจะต้องมีการซื้อซ้ำส่วนตัวให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ในเดือนนั้นๆ เมื่อทีมคุณมีการอัปเกรดแพ็กเกจ ระบบจะคำนวณการจ่ายเงินปันผลส่วนต่างของ เอ็ม พี ที่เกิดขึ้นให้ เพียงแค่คุณมีการซื้อซ้ำให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ในเดือนเช่นเดียวกัน หากในเดือนแรกที่คุณทำคุณสมบัติการเป็น เจ พี เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถกดทำ Boosting Bonus นี้ได้ทันที แต่ถ้าพ้นเดือนแรกที่คุณเป็น เจ พี ไปแล้ว และในเดือนถัดๆไปต้องการทำคุณสมบัติ Boosting Bonus คุณต้องมีการซื้อซ้ำส่วนตัวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ขึ้นไปก่อน ถึงจะกดทำคุณสมบัติ Boosting Bonus นี้ได้ โดยระยะเวลาในการทำคุณสมบัติจะเริ่มตั้งแต่คุณกดทำ Boosting Bonus และจะสิ้นสุดภายในรอบเดือนนั้นๆ หากคุณทำคุณสมบัติไม่ครบ คุณสามารถเริ่มต้นทำคุณสมบัติ Boosting Bonus ได้ใหม่ เพียงแต่คะแนนที่ทำในเดือนก่อนจะไม่นำมาคำนวณให้คุณเพียงเท่านั้น Boosting Bonus มีให้เลือกทำสองแพ็กเกจ คือ แพ็กเกจ S ห้าร้อย เอ็ม พี คุณจะได้รับปันผล สาม เจน เจนที่ หนึ่ง เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ สอง เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ สาม เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ็กเกจ L จะได้รับปันผล ห้า เจน เจนที่ หนึ่ง เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ สอง เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ สาม เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ สี่ เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเจนที่ ห้า เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างในการรับเงินปันผล คุณขยายทีมงานติดตัวได้ทั้งหมด สิบ คน ซึ่งเรียกว่าเจนที่ หนึ่ง โดยเจนที่ หนึ่ง ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ สอง ได้ทีมละ สิบ คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อย คน และเจนที่ สอง ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ สาม ได้ทีมละ สิบ คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ สาม เท่ากับ หนึ่งพัน คน และเจนที่ สาม ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ สี่ ได้ทีมละ หนึ่ง คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ สี่ เท่ากับ หนึ่งพัน คน และเจนที่ สี่ ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ ห้า ได้เพียงทีมละ หนึ่ง คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ ห้า เท่ากับ หนึ่งพัน คน รวม สามพันหนึ่งร้อยสิบ คน ซึ่งจะยกตัวอย่างในการรับเงินปันผลดังนี้เมื่อคุณเลือกทำแพ็กเกจ L หนึ่งพัน เอ็ม พี หากเจนที่ หนึ่ง ของคุณไม่ได้ทำ Boosting Bonus แต่เจนที่ สอง ทำ Boosting Bonus คุณจะได้รับเงินปันผลในเจนที่ สอง เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี หากเจนที่ สาม และเจนที่ สี่ ไม่ได้ทำ Boosting Bonus แต่เจนที่ ห้า ทำ Boosting Bonus คุณจะได้รับเงินปันผลในเจนที่ ห้า เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี เช่นเดียวกัน แต่หากทีมทั้งหมดของคุณเลือกทำแพ็กเกจ L หนึ่งพัน เอ็ม พี ด้วยกันทั้งหมด เงินปันผลที่คุณจะได้รับเป็นดังนี้ เจนที่ หนึ่ง เท่ากับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท เจนที่ สอง เท่ากับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เจนที่ สาม เท่ากับ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท เจนที่ สี่ เท่ากับ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท และเจนที่ ห้า เท่ากับ หนึ่งล้านสาม มแสนห้าพัน บาท รวมปันผลที่คุณจะได้รับเท่ากับ สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท จบไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ สาม ข้อ Boosting Bonus แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี ที่ สี่ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายข้อ Engage Bonus ครับ สวัสดีครับ